พาพี่น้องมาหาเห็ดนำกันจ้ามื้อนี้ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า อ้าว เห็ดออกแล้ว มาเก็บเห็ดนำกันจ้า โอ้ย เห็ดเฮาแต่ออกจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ นี่ไหมคะ ยังดอกน้อยๆ อยู่ ยุงก็หลายหลาย จ้าละ เดี๋ยวย่างขึ้นไปนี่ต่อจ้า บ่รู้ว่าสิมีบ่ เห็ดทางนามันออกช้าเด้อจ้าพี่น้อง นี่ นี่ ถอยมานี่จักหน่อย นาอยู่อั่นภาคกลางแม่จ้า เห็ดทางนาสิออกช้าแน่ อันที่เขาเจ้าอยู่ภาคใต้น่ะมันออกแล้วจ้า จนเขาเจ้าเก็บจนว่าได้หลายตาแล้วเนาะ เบิ่งแหน่ ทางนาหาแต่ออกจ้ะพี่น้อง เจ้าเบิ่ง ได้ยินเสียงยุงบ่จ้า เดี๋ยวเด้อ นี่ไหมจ้ะ เห็นบ่ เดี๋ยวย้ายมาทางนี้ก่อนค่ะ ได้อยู่จ้ะ เบิ่งแหน่ ดอกพอกินอยู่ ป๊าด ยุงแหม โอ้ย มึงเชื่อเขาจ้ะพี่น้อง เอาไว้นี่ละ งามอยู่จ้ะ นี่ เอาพ่อใหญ่ ป๊าด บลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง ให้มึงจ้ะ ดกดกค่ะมึงเนี่ย โอ้ย มึงเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ ให้เบิ่งอันหมากบลูเบอร์รี่จ้ะ มึงเนี่ย ย่อยเป็นพวงเป็นพวงอยู่ ดกอยู่จ้ะปีนี้ ไห้ ได้เห็ดอันใดก็เก็บเอาเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า <laughs> เห็ดมันเพิ่งออกไหมจ้า ดอกแรกของปีจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ งามงาม เห็นอีกบ่ล่ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อุ้ย เพิ่นได้จ้า ดอกบางใหญ่ นี่เด้ ดอกหนึ่ง เอาได้บ่เนาะบาดนี้ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ งามอยู่จ้ะ งามอยู่ งามอยู่ มา มา มาเอาพ่อใหญ่ กระต่ามา นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดเก็บได้เนาะค่ะเนาะ
Jag hämtar en blöja.
อ๋อ แหมตาเด้อ นี่จ้ะ ขึ้นแล้วหมู่เจ้า เห็ด พอได้เอาไปแกงอยู่จ้ามื้อนี้นะ โอ้ย นี่อ่อนๆ จ้ะพี่น้อง มีหน่อยก็เก็บไปตามหน่อยแล้วเนาะจ้ะ มึงเนี่ย นี่นี่นี่ ดอกขาวๆ มึงจ้ะ กำลังสิกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ย โอ้ย เก็บกันเลยจ้ะ เห็ดทางนาขึ้นแปลกๆ เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ขึ้นนำแต่ถนนแม่จ้ะ แดดส่อง ว่ามันสิบ่ได้อีกแม่พี่น้อง โอ้ย มึงแน่จ้ะ สะออน หยับก่อนเด้อจ้ะ ดอกงามอยู่จ้ะพี่น้อง ได้ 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 ขับรถผ่านทางคือสิว่านาเฮ็ดอีหยังแท้บุ <laughs> เดี๋ยวพามาเอาอยู่ตรงนี้จ้ะ ขอโทษหลายๆ เด้อจ้า ถ้านาบ่ได้เลื่อน อันเหง้าไม้ขึ้นแม่จ้า นั่นก็เก็บไปตามอันนี้เลยเนาะ ดอกน้อยๆ ก็เอาจ้า เพราะว่าดอกน้อยๆ มันแซ่บ นี่ น้องจ้า เห็ดเก็บได้ค่ะมื้อนี้ เห็ดสามชนิดเนาะจ้า มีเห็ดมันปู แล้วก็เห็ดนางรม แล้วก็เห็ดไอ้ ว่าเห็ดเตอเลยค่ะ เห็ดขาลายนะแม่จ้าพี่น้อง ได้สามดอกนี่ละ ว่าแม่นสิบ่ได้แม่จ้าพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ดีใจหลายอยู่ คลิปแรกของปี 2021 เนาะจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง เข้ามารับชมค่ะ พ้อกันคลิปต่อไปจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ ว่าจะกลับแล้วจ้าพี่น้อง ขับรถผ่านอีกพ้ออีกจ้าพี่น้อง มันขึ้นนำมันข้างทางนี่แหละจ้า เอาอีกก่อนจ้า พอได้กินอยู่ ดอกมันบ่ค่อยอวบปานใดดอกจ้า เพราะว่ามันขึ้นนำถนนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะแห้งๆ แน่ แต่ก็ นี่ค่ะ แต่ก็พอกินได้อยู่ ถ้าได้ขึ้นแบบนี้แล้วนี่ โอ้ อันนี้แห้งแล้วจ้าพี่น้อง ถ้ามันได้ขึ้นแบบนี้แหละ สงสัยน่าจะต้องได้เลาะนำถนนจ้า <laughs> เพราะว่าหม่องสิป่ามันซุ่มๆ น่ะ มันสิบ่ทันได้ขึ้นแหมจ้า อันนำถนนนี่มันสิขึ้นก่อน เห็นไหมคะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นละจ้า ว่าจะกลับแล้วแหม ก็ยังได้อีกอยู่